إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم حبيبنا وقدوتنا وسيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة الله المقربين. اللهم افتح علينا ما أغلق بنا جاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. أما بعد إلى أن قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ربما أعطاك فمنعك وربما منعك فأعطاك. ในฮิกมะห์ที่แปดสิบสาม รุบบะมาอาตอกาบางทีอัลลอฮ์ให้ กับเจ้าอาตอกา หมายถึงให้ความสวยงาม ดุนยา แก่เจ้า ฟามานะอะกะมานะอะอัลลอฮ์ บางทีอัลลอฮ์ไม่ให้ความสวยงามเกี่ยวกับดุนยาแก่เจ้า อ่า ที่เรายกตัวอย่างไปที่แล้วในตัวมาตันวะรุบบะมามานะอะกะมานะอะมันอัลลอฮ์ บางทีอัลลอฮ์ไม่ได้ให้เจ้า ตัวนี้สิ่งหนึ่งสิ่งใดของโลกดุนยานะรุบบะมามานะอะกะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้เจ้าเกี่ยวกับโลกดุนยา จะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ไม่ได้ให้มานะอะก็คือห้ามก็คือไม่ได้ให้ฟะอาตอกาแต่อัลลอฮ์ให้ความสำรวม ทางจิตเกิดขึ้นกับเจ้าตรงนี้นั้นหมายถึงให้เตาฟิกให้การฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเองบางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้เจ้าอาหารเกี่ยวกับโลกดุนยาแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความอร่อยของวิญญาณบางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้ให้เจ้าอาหารของเรือนร่าง แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้อาหารของวิญญาณ บางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โลกผินออกจากเจ้า และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ให้เจ้าผินออกจากพระองค์นั่นบางทีบางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้โลก นั้นผินมาหาเจ้าแต่ในขณะเดียวกันให้เจ้านั้นผินไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ให้เจ้าก็เกิดความคุ้นเคยกับอัลลอฮ์เคยชินมุอานะซะห์เคยชินกับอัลลอฮ์ตะอาลาและบางที บรรดาวิชาการต่างๆนั้นอัลลอฮ์ได้เปิดให้กับเจ้าแต่อัลลอฮ์ได้ปิดขังวิชาการการมุชาฮะดะห์เจออัลลอฮ์ตะอาลา และบางที <coughs> อัลลอฮ์ไม่ได้ให้เจ้าคลังวิชาการต่างๆแต่ให้เจ้านั้นให้จิตของเจ้านั้นติดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮุวะอัฟฎอลุลอุลูมเออเป็นวิชาที่อัฟฎอลที่สุดให้จิตเจ้านั้นติดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นอิลมุวัตตะกุลลอฮ์วะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์จงตักวาต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะสอนอิลมูให้อิลฮามโดยตรงลงไปในหัวใจนั่นอิลมูหนึ่งไม่ต้องเรียนอิลมูนั้น บางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้จิให้เกียรติยศกับเจ้าในโลกดุนยา แต่ไม่ได้ให้เกียรติกับเจ้าในอาคิเราะห์ บางทีบางครั้งที่อ่านไปบางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเจ้าเกียรติในโลกดุนยาแต่เจ้านั้นไม่ได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์นั้นหมดไปรุบบามา อะตอกาบางทีบางครั้งอะตอกา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้เจ้ากาตัวนี้คีตอบให้กับใครใน KITAB ฮิกัมคือกับมูรีดคนที่เออ เดินทางไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับจิตนั่นเองอ่ามูรีดตัวนี้ <coughs> หรือว่าซาลิกที่กำลังสุลุก นะสุลุกหัวจิตหัวใจของเขาไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะตอกะอะไร ชัยอัน กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดบางทีอัลลอฮ์ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดกับเจ้าสิ่งอะไรมีนัดดุนยา ให้ดุนยากับเจ้ามีนัดดุนยาบายันก็คือให้ดุนยา บางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดประตูดุนยาให้กับเจ้า จะเอาอะไรก็ได้ วะลัซซะติฮาและความอร่อยของดุนยา ฮาเช่นได้มีทรัพย์สิน เขียนไปเลยนะตำแหน่ง อำนาจ แล้วก็เก้ารอเก้าก็คือและอื่นๆแล้วแต่เหอะ ที่เป็นดุนยาก็คือมาซิวัลลอฮ์สิ่งที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางทีบางครั้ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงให้ดุนยากับเจ้า โอ้มุริดโอ้คนที่กำลังใช้จิตใช้ใจเดินทางสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอืม ฟามานาอากา ฟามานาอากา ต่อมา หรือว่า บางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะตอกะอะตอกะอะตอกะฟามานาอากะรุบบามะอะตอกะรุบบามะมานาอากะ บางทีอัลลอฮ์ ก็ห้ามไม่ให้ กะกับเจ้าโอมุริด บางทีอัลลอฮ์ก็ไม่ให้มานาอาก็คือห้ามอัลลอฮ์ไม่ให้ กับเจ้า ไม่ให้อะไรอัตเตาฟีกอ ไม่ให้การเตาฟีก ดูไปก่อนนะ ไม่ได้รับการเตาฟีกนั่นเองลิตออะติฮีลิตออะติลละห์ ต่อการ ภักดี ตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เจ้า ได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดของโลกยาไม่ได้ได้ทั้งหมดนะที่เราได้ทุกวันเนี่ยมนุษย์ที่ได้ทุกวันไม่ได้ได้ทั้งหมดของโลกดุนยา นะได้เป็นบางสิ่งเอง สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นก็ บางทีโต๊ะมุศลิมบอกว่า อัลลอฮ์ก็ไม่ให้พระราชทานเตาฟีกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัตเตาฟีกก็คือคอลกุลกุดเราะห์ ฟิตตออะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง ความสามารถในการตออัตนี่ ไม่ได้ ไม่ได้ เราสามารถได้ทุกสิ่งทุกอย่างของโลกเดียวแต่จะละหมาดสุนัตสองรอกะอัตในช่วงท้ายของกลางคืนนี้เราทำไม่ได้ รู้สึกว่าหนัก สมมุติเป็นเสี้ยวของตัวอย่างเอง ใช่ไหมอัลลอฮ์ไม่ให้เตาฟิก จะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ละครั้งนี่บางทีก็กล่าวไม่ได้ แต่อัลลอฮ์มอบดุนยาให้ สารพัดอย่าง เป็นเสี้ยวของตัวอย่าง ฟะมานะอะกะ อัตเตาฟีกอลิตออะติฮิลิตออะติลลาห์ และบางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ให้การเตาฟีก ไม่ทรงพระราชทาน พละกำลังไปสู่การตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่ากำลังมีไหม แต่อัลลอฮ์ไม่ให้เตาฟีกให้ได้ตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ดุนยาล่ะเอาอะไรก็ได้ เนี่ย วัลอิกบาละอะลัยฮิ และการ มุ่งผิน ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ได้ กลับกลายเป็นทำให้หันหลัง ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นตรงกันข้ามอัลลอฮ์ไม่ให้ตัวมุ่ง อิกบาล ตัวมุ่งมาสู่อัลลอฮ์ตะอาลานี่ไม่ได้เพราะอัลลอฮ์ไม่ให้ เพราะอัลลอฮ์ให้อะไรแล้วอะตอกะชัยอันมินัดดุนยาวะลัดดะติฮา ให้สิ่งหนึ่งของดุนยาและให้ความอร่อยของดุนยาแต่ตออัตนะอัลลอฮ์บอกไม่ให้แต่โตมุซันนิฟบอก บางครั้งไม่ได้นะ เจ้าโอ้มูริด คนที่กำลังเดินทางสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลฟะฮมะอันฮู ไอฟะฮมัดดีน อันฮูอานิลละและอัลลอฮ์ บางทีอัตตับก็ไปหมดแล้ว อัตเตาฟีกวัลอิกบาลอัลฟะฮมะ และ บางทีอัลลอฮ์ก็ไม่ให้เจ้าห้ามเจ้าห้ามตัวอะไร ความเข้าใจ ในศาสนาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลฟะฮมะอันฮูความเข้าใจในศาสนาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้ ก็บอกว่าอิบารัตพูด สำนวนที่พูดแทนจาก อิลมูละดุนี ไม่ได้ตัวอิลมูละดุนี ไม่ได้ เออไม่ได้อันนี้อัลลอฮ์ไม่ให้บางทีบางครั้ง ไม่ได้ตัวอิลมูละดุนี แต่ได้อะไรก็ตามดุนยาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพระราชทานให้ เออ วะรุบบะมา มะนะอะกะ และบางทีบางครั้งมานะอะกะอายามุริด อัลลอฮ์ ไม่ได้ให้กับเจ้า มานะอะกะก็คือห้ามเจ้า มินัลอาวลี จากสิ่งแรก อัลลอฮ์ได้ห้ามเจ้าจากสิ่งแรกกลับไปหาไหนนู่นชัยอันมินัดดุนยาวะลัดดะติฮา อัลลอฮ์ห้าม อัลลอฮ์ไม่ให้เจ้า สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากโลกดุนยาบางทีบางครั้ง อัลลอฮ์ไม่ได้ให้เรื่องดุนยากับเจ้า โอ้มุริด เจ้าไม่ได้ ฟะอาตอกาอาตออะตัลลอฮ์ และบางทีฟะอาตอ ไปหามานะกะ ตอฟีนฟีนรุบบามามานากะฟะอาตอกะและบางทีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ ให้เจ้าพระราชทานให้กับเจ้า อัสซานี ประการที่สอง คืออะไรอัตเตาฟีกอลิตออาติฮี ได้รับการเตาฟิกในการตออัตต่ออัลลอฮ์วัลอิกบาละอะลัยฮี ได้ให้จิตเจ้านั้นมุ่งไปหาอัลลอฮ์ตะอาลาวัลฟะฮมะอันฮูและให้ได้อิลมุละดุนนี ฟาตะฟะฟะมันอุลลอฮิละกะ ดังนั้น มันอุลลอฮิละกะ การที่อัลลอฮ์ไม่ได้ให้เจ้า การที่อัลลอฮ์ ไม่ได้ให้เจ้า อ่า บางทีอัลลอฮ์ตะอาลาให้เรามีเวลาว่าง แต่เราก็ยังนั่งที่ห้อง อะ ตอนนี้นะตอนนี้ ห้ามเจ้าไม่ให้เจ้าขึ้นมาเจ้าก็ไม่ได้ เห็นไหม ให้เวลาว่างเต็มไปหมดเลยช่วงนี้ อ่าแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ ขณะเดียวกันคนที่ขึ้นมาก็ได้ไม่ได้ให้เวลาว่างแต่ให้เวลามีบารอกัตอินชาอัลลอฮ์ ฟะมันอุลลอฮิละกา ดังนั้นการที่อัลลอฮ์ไม่ให้กับเจ้าก็คือการที่อัลลอฮ์ห้ามเจ้าไม่ให้เจ้าได้ ไม่ให้ได้เจ้าจะทำยังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ห้าม ทำยังไงก็ไม่ได้เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ห้าม อัลลอฮ์ไม่ให้ มินไนลีชะฮาวาติก <coughs> จากการ ไนลีเดิมแปลว่าการได้รับชะฮาวาติกะ ตามชะฮวัตของเจ้าอารมณ์ใฝ่ต่ำของเจ้า อัลลอฮ์ ได้ห้าม จากการที่เจ้านั้นจะได้ ตามอารมณ์ ชะฮวัตก็คือกามอารมณ์ใฝ่ต่ำ ไม่มีไฟสูงเลยนะชะฮวัต <laughs> มีแต่ไฟต่ำก็คือทำแต่ของต่ำๆชะฮวัต วะลัซซาติกะ และความอร่อยอร่อยของการตาม นัฟสูลัซซะก็คือความอร่อย อ่าอัลลอฮ์ไม่ให้เจ้าได้ วัลเกานี มินซัย ยิอีซัยยิอีอาดาติกะ วัลเกานีมินซัยยิอีอาดาติกะ หืม อ่ามา วัลเกานีมะ ซัยยิอีอาดาติกะ มาไซยีนะมาไซยี ไซยีดอฟัตซิฟัตไปหามอซุฟ แปลรวมเลยเกานี่แปลว่าการที่การนั่นไอ้กุนูเกานี่ และการที่ เจ้า ได้ตาม อิดอฟัตซิฟัตไปหามอซุฟไซยีอาดาติกะไออาดาติกะอัสไซยีอาตี อ่า แล้วจะแปลว่าการที่เจ้าได้ตามอาดัต ที่เลวๆที่ไม่ดี ที่เจ้าเคยได้ อาดัต ที่ทำเป็นประจำ ที่มันไม่ดีไซยีเดิมแปลว่าความเลวความชั่วร้ายนะ ที่เจ้าได้เคยได้ แต่อัลลอฮ์ห้ามครั้งนี้ไม่ให้เจ้าได้นี่คือความหมาย อาตออุนยาซีลุน ขอบัตให้กับมันอู ดังนั้น คือที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นแหละไอ้หัวที่กล่าวมาทั้งหมดอัลมัซกูรแหละอาตออุนยาซีลุน มันคือการให้ที่ยิ่งใหญ่มินฮุมินัลลอฮิตะอาลา จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮะโตมุซันมุซันได้บอกว่านั่นแหละ คือการให้ที่ยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดูไหมนะ ฟามันอุลลอฮิตะอาลา ละกะมินไนลิชะฮวาติกะวะลัซซาติกะดังนั้นการที่อัลลอฮ์ไม่ให้เจ้าได้ตามกามอารมณ์ไฟตามที่เจ้าอยากจะได้และ ความอร่อยของอารมณ์อันนั้นที่เจ้าคิดว่าถ้าได้มา และการที่อัลลอฮ์ห้ามเจ้าไม่ให้ได้จากการที่ตาม อาดัตสิ่งที่ปฏิบัติเป็นประจำยังเคยชินที่มันเคยได้ แต่นี้มันอุลลอฮ์อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้เจ้าได้นั่นคืออะไรขอบัตอาตออุนยาซีลุน มันคือการพระราชทานให้อาตออย่างนี้ pemberian daripada Allah Ta'ala คือการพระราชทานให้ ยาซีลุน อย่างบาซาตจากอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไอ้ที่ว่าไม่ได้นั่นแหละคือได้ คือความหมาย อ่า เช่น อยากได้เงินอยากได้บรรณาบารมี ตามอาดับที่เรามนุษย์ทั่วไปอยากจะได้และก็ที่เคยเคยได้ แต่อัลลอฮ์ไม่ให้ อยากจะได้แต่อัลลอฮ์ไม่ให้ใช่ไหมล่ะเราอยากจะได้เท่านี้แต่อัลลอฮ์บอกไม่ให้นั่นแหละคือการให้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่รู้แต่อัลลอฮ์รู้ แต่อัลลอฮ์รู้ ลิอันนะฮูเพราะอะไรโตมุซันนิฟจึงบอกว่าการที่อัลลอฮ์ไม่ให้น่ะคือการให้เพราะอะไรลิอันนะฮูเพราะว่าแท้ลิอันนัลลอฮ์ เพราะว่าแท้ที่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอับกอกาอับกอลลอฮ์ อัลลอฮ์ได้ให้เจ้านั้นคงอยู่มะอะฮูมะอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ยังให้เจ้านั้นอยู่กับพระองค์ ไม่ให้หลุดไปไหน อ่าอัลลอฮ์ยังให้เจ้านั้นอยู่กับพระองค์ วะอิกตะตออะกะอันฮุดูซิกา และอิกตะตออะกะอิกตะตะอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ได้ตัดเจ้า ตัดเจ้าอะไรอันฮุดูซิกา จากความอยากของนัฟซูของเจ้า อัลลอฮ์ตัดเจ้าจากความอยากของนัฟซู ของเจ้า วะอักรอดิกา และ เป้าหมายเอาต้องกลับไปหา อันฮูดูดิกา อันเริ่มต้นประโยคใหม่ เอวะ วะอิกตะตออะกะอันอักรอดิกาและอัลลอฮ์ได้ตัดเจ้า จากเป้าหมายของเจ้า ไม่ให้ตามเป้าหมาย ไม่ให้ตามเป้าหมายอัลลอฮ์ไม่ให้เจ้านั้นได้ตามที่เจ้าอยากจะได้นั่นคือความหมาย เพราะอัลลอฮ์ต้องการให้เจ้านั้นยังอยู่กับพระองค์วะอักซุดาลิกา และตรงข้ามกับสิ่งดังกล่าว หมายถึงตรงข้ามกับการให้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับเจ้านั้นฮุวัลมันอูคือการไม่ให้ คือการไม่ให้ มันอูก็คือการห้ามก็คือไม่ให้ ตรงนี้หมายถึงมันอุตเตาฟีก ที่ว่าไปเมื่อกี้ประมาณอากาบรรทัดแรกอันนั้นแหละกลับไปหามัสดัดมันอุตเตาฟีกวัลอิกบานวัลฟะฮมะอันฮูกลับไปนั่น อืม นั่นและตรงกันข้ามก็คือการที่อัลลอฮ์ไม่ให้ตรงข้ามกับอัลลอฮ์ให้ก็คือการที่อัลลอฮ์ไม่ให้ อะลัตตะกีกี ตามความเป็นจริง วะอิน และแม้ว่า กานะอะตออุนฟิซฎอฮิรี ปรากฏ อาตออนไอมินัลลอฮ์ การให้ที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นฟิดฎอฮิรี ตามผิวเผิน อ่า ตามความเป็นจริงแล้วอ่า ฟะลาตันซุรลิฎอฮิรีอัลอาตออี ดังนั้น อ่า เจ้าอย่าได้ มอง อย่าได้พิจารณาลิฎอฮิริลอาตอ ผิวเผินแห่งการให้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่ามองเพียงแค่นั้น ว่าอัลลอฮ์ให้เรา อ่าคิดอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้ได้ อย่ามองผิวเผินว่าอัลลอฮ์ให้เรา วัลมันอีและผิวเผินว่าอัลลอฮ์ห้ามก็คือไม่ให้อย่ามองแค่ผิวเผิน บัลลิฮะกีกอติลอัมรีให้มอง บัลแต่ถ้าว่าไอ้อุงซุดจงพิจารณา ลิฮะกีกอติลอัมรี ความเป็นจริงของเรื่องเรื่องนั้น อ่าบางทีการที่อัลลอฮ์ให้เยอะๆๆนั่นแหละเขาเรียกว่า อัลลอฮ์ไม่ให้ไม่ให้ตรงนี้หมายถึงไม่ให้การเตาฟีกไม่ให้การฮิดายะห์ไม่พระราชทานทางนำให้กับมุริดคนที่กำลังเดินทางสู่อัลลอฮ์แต่การที่อัลลอฮ์ไม่ให้ตามความเป็นจริง นะ เพราะบางทีเจ้านั้นตามอะไร อาดัตเคยได้ อาดัตโดยปกติแล้วทำอย่างนี้เคยได้ หรือเอ่อมันตรงกับการอารมณ์ความอยากว่าเราได้เราอยากได้แล้วก็เคยได้แล้วก็เคยได้จริงๆเคยได้ แต่อัลลอฮ์มาห้ามไม่ให้ได้ตามที่เจ้าต้องการนั่นแหละเป็นเครื่องหมายว่าอัลลอฮ์อยากจะหยุดเจ้าอยู่ที่พระองค์ อับกอกะ อัลลอฮ์ให้เจ้าคงอยู่ที่พระองค์คือจับเจ้าหยุดอยู่กับพระองค์ไม่ให้ไปยึดติดกับ อักรอดุนยาวียะห์เกี่ยวกับดุนยานั่นเองไว้แค่นั้นก่อนซุมมะกอละ เอ่อ วะฮีนะอิซินฟะยะญิบุอะลัลอับดิ อัยยะตรุกะอัตตัดบีรวัลอิคติยารลิเมาลาฮูเอาแค่นั้นก่อน วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาอะลัมบิศอ นี่มันเหลือหน่อยนึงก็เวลาไม่ทัน ทำไมก่อนไปต่อไป ไว้ในเด่นนะ อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลัมบิศอ อาจารย์